ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ นี่คือรายการ RockerGameTV นะครับ วันนี้ก็ขอแถลงข่าวนะครับ เนื่องจากว่าผมนั้นนะ ไอที่ Sniper Elite อะ วี ทู อะภารกิจแรกอะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าที่ห่างหายกับไอภารกิจเหี้ยน่ะกับไอภารกิจนั่นน่ะต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากภารกิจที่สองนะมันบั๊กนะฮะมันติดบั๊กนะครับทำให้ผมต้องปิดเกมนั้นไปนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวว่างๆบางทีผมหาโหลดได้ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมไม่นี่นะก็รอสักครู่นะครับ พอดีมีปัญหาสรุปคือต้องยกเลิกพอยแบงค์เออไม่เป็นไรเว้ยกดเหี้ยอืมนะเซนโดก็ขอยกเลิกนะครับ ก็ไอเซโลนั่นน่ะ ผมก็โหลดมาเล่น ไม่มีอะไรหรอกผมไม่มีอะไรหรอกก็นะครับคุณผู้ชม พอดีมีปัญหานะครับ ก็เอาไงวะแถลงข่าวแค่นี้ดีกว่า ก็ลาไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมนะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว